โอ้ กบใหญ่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ปลาดุกครับ แต้มที่สองครับ โอ้ ปลาค่อใส่ป่นครับ ปลาค่อใส่ป่นพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้บ่าวนุพามาใส่เบ็ดนะพี่น้อง ได้เหยื่อฮวกมาอีกแล้วนะครับ เห็นบ่พี่น้อง หมายก็จะเป็นหมายทุ่งนานะพี่น้อง ทุ่งนา นาน้าตุ้ยแล้วก็นายายนูนะครับ หมายที่บ่าวนุเคยมาใส่มื้อนั่นแหละพี่น้อง ที่มันติดงูนะครับ มื้อนี้บ่าวนุจะเอาฮวกมาใส่นะครับ รอบก่อนบ่าวนุเอาขี้กระเดียนใส่นะครับ ก็พอได้ป่นอยู่พี่น้อง แล้วมาลองเบิ่งมื้อนี้ครับว่าหมายหม่องนี้ถ้าใส่เหยื่อฮวกสิหมานบ่นะครับ ติดตามต่อไปครับ หลังแรกครับ หลังที่สองครับ หลังที่สามครับ ที่สี่ครับ น้ำหน่อยๆ เป็นตามีดีพี่น้อง หล่อนไว้ครับพี่น้อง เจ็บตะเวนไหลก็ได้ มันหันกับย่านฝนตก ฟ้าวใส่ พอฟ้าวใส่ก็หล่อนเลยครับ หลังนี้ ส่งคือถืกปลาพี่น้อง ปลาค่อน้อยครับ ใส่นี่แหละครับปลาครับ ใส่ป่นครับ ใส่หมกไหม <laughs> นะครับ ปลาค่อน้อยครับ ใส่หมก ได้หลายๆ ตัวไปหมกพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกครับ ครับ ตัวปลาพี่น้อง หล่อนทุกหลังครับ แทนที่จะถืกทุกหลังนะพี่น้องเนาะ ปูมากินพี่น้อง ปลาตายข้าวเดียว มันบ่หล่อน เอ้า อันนี้ก็ถืกอีกครับพี่น้อง ทางนี้ก็ถืกอยู่แล้วพี่น้อง ปลาเข็งหรือปลาหยัง ปลาเข็งครับ <laughs> เข็งน้อยพี่น้อง อ๋อ กินเลิกเลยตัวนี้ ฝั่งทางนี้ถืกบ่ หล่อนครับ บ่าวนุฟ้าวใส่ตะเว็นครับ เพราะว่าฝนมันตก มันตกค่ำยามบ่ได้ใส่ครับ คันพอใส่ตะเว็นมันก็เป็นแนวนี้เลยพี่น้อง <laughs> หล่อนอย่างเดียว อันนี้ก็หล่อนครับ โอ้ย เสียบทุกอัน อันนี้ก็หล่อน <laughs> หลังนี้ก็ถืกอีกนะครับ ปลาค่อน้อยครับ แป๊บเดียวครับ กะปูกัดเลยครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับ ต่อไปครับ โอ้ ฝั่งทางนี้ปลาเข็งพี่น้อง ฝั่งทางนี้ปลาค่อ ได้ปลาเข็งครับ เข็งน้อยพี่น้อง ตายละ โอ้ หลังนี้คือโดดมาขึ้นมาสูงเลย มดแดง 6 โมงครึ่งนะพี่น้อง ค่ำแล้วครับ บ่าวนุสิได้กลับบ้านแล้วครับ หากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้อง เซามีแฮง ค่อยออกมายามใหม่พี่น้อง แต่ว่าเหยื่อหล่อนทุกหลังครับ ยอมเลย มันใส่ตะเว็นนะครับ อีกฝั่งทางของบ่าวนุบ่ได้เสียบหรอกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเสียบอีกรอบให้มายาม เพราะว่ามันเสียบตอนนี้ก็หล่อนคือเก่าพี่น้อง หล่อนทุกหลัง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ รอบทุ่มกว่าๆ ครับพี่น้อง สิมาเร็วดอก เพราะว่าทางน่ะมันบ่ทันได้เสียบเหยื่อครับ ลุ้นต่อไปครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง ตอนทุ่มครึ่งนะครับ บ่าวนุพามายามเบ็ดพี่น้อง หลังแรกครับ หล่อนนะพี่น้อง หลังแรกก็หล่อนแล้วครับ ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ หลังที่สอง หลังที่สองบ่หล่อนครับ สิหมานมาได้ครับมื้อนี้ ฝนกำลังมาพี่น้อง ต้องเร่งยามครับ หลังนี้หล่อนครับ โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกปลาค่อน้อยครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยครับ ใส่หมกพี่น้อง แต้มแรกครับ ปลาใหม่นะครับ ตัวยังบ่ใหญ่พี่น้อง ต่อไปครับ หลังนี้ยังบ่หล่อนพี่น้อง นี่ก็บ่หล่อน ปลายังบ่กินครับ โอ้ หลังนี้มาแล้วพี่น้อง สวยงามเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง แต้มที่สองครับ ลุกใส่งามๆ ครับ มาแล้วพี่น้อง ไปครับ หลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี้คือมาติดอยู่พี่ โอ้ มาแล้วครับ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ใส่ป่นครับ สามครับ นี่ยังบ่หล่อนครับ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ปลาดุก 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 ปลาดุกไซส์งามครับ ไซส์งามครับ บ่หล่อน หลังนี้อีกตัวพี่น้อง หายังครับ กินแห้งครับ โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง เข็งใหญ่ครับ โอ้ ปลาเข็งเก่าเลยพี่น้องนี่ สวยงามเลยครับ ไซส์ใหญ่ ตอนซ้อนเลยครับ บ่หล่อน โอ้ พี่น้อง มีทีเด็ด มีทีเด็ด ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง กอเขา โอ้ ปลาดุก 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 พี่น้อง โอ้ ไซส์งามนะครับ ปลาดุกไซส์งามพี่น้อง สวยงามเลยครับ หมานครับ ใส่สวยๆ เลยพี่น้อง งามครับ สวยงามครับ ต่อไปพี่น้อง โอ้ ได้ปลาดุกสองสามตัวแล้ว งามเลย โอ้ ข้างหน้าผมยินเสียงปลาเด่นพี่น้อง เป็นตัวน้อยหรือตัวใหญ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ ปลาค่อใส่ป่นครับ ปลาค่อใส่ป่นพี่น้อง สวยงามครับ ใส่กำลังงามพี่น้อง ใส่ป่นครับ งามๆ ครับ เก็บสองตัวเลย <laughs> หมานแล้วครับ เบ็ดก็จะเบิดแล้วเด้อพี่น้อง อีกประมาณ 10 หลังครับ หล่อน บ่หล่อนครับ อู้ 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 พี่น้อง ปลา ไป อู้ เบ็ดกวงเลยครับ กินมาแข้งนะครับ เอาไปใส่ละ บอกนะว่าหลุด อู้ หลุดอีหลีครับ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ย เสียดายเด้บัด โอ้ย พี่น้อง กินคาวเดียวหนึ่งครับ โอ้ มาติดอีกบ่น้อ มื้ออื่นเช้าพี่น้อง นี่อย่าบ่ติดแล้วล่ะ เจ็บมันล่ะ โอ้ โอ้ เสียดายเด้พี่น้อง ตัวใหญ่เด้เหมือนกันนี่ โอ้ ขี้ลายแท้วะ บ่าวนุแม่ โอ้ย ปลาถืกแล้ว หลุดพี่น้อง โอ้ เสียดาย ตัวใหญ่พร้อมกัน นอนหลับบ่น้อมื้อแลง บ่หล่อนครับ บ่หล่อนนี่กันพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ย มาสรุปเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่าวนุได้จักโต หนึ่ง สอง สาม ปลาดุกไซส์ใหญ่เม่นๆ ครับ สามตัวครับ แล้วก็ปลาค่อ ค่อน้อยสองตัวครับพี่น้อง เสียดายเหมือนกันครับ ปลาค่อใหญ่หลุดนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเรามาลุ้นกันใหม่นะครับ ว่าบ่าวนุสิได้เพิ่มบ่นะครับผม ติดตามต่อไปครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้บ่าวนุพามากู้เบ็ดพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนเฮาก็หมานปลาดุกไปแล้วครับ สามตัวนะครับ ปลาค่อสอง แล้วก็ปลาเข็งหนึ่งนะครับ ตอนเช้ามาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวนุสิหมานบ่นะครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ยังบ่หมานพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถืก ไม่มีอาการครับ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาค่อน้อยหรือปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ อย่าปลดปลากันครับ ต่อไปครับ บ่ถืกพี่น้อง ปลาเข็งคือเก่าบ่ โอ้ ปลาเข็งคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามันปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง โอ้ หลังนี้บ่หล่อน หลังนี้มีอาการพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาหยัง อู้ กบใหญ่พี่น้อง โอ้ กบใหญ่มาแต่ไส ปาด ว่ามันน้อยๆ เด้ครับ พุ้นครับ เบิ่งฝ่ามือผม เบิ่งเนี่ย ปาด กบใหญ่ครับ มาได้จั่งใด เบิ่งพี่น้อง ปาด โอ้ มัน 2 ปีหมดตัวนี้ พี่น้อง ปาด กบเฒ่า บ่ได้ตั้งใจจะเอากบ <laughs> ติดเบ็ดเสยครับ สงสัยมาจากสาแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อที่ถืกตัวใหญ่ปานนี้ อู้ สุดยอดเลยครับ ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ บ่หล่อนพี่น้อง <laughs> ปลาค่อ ใหญ่นูเอาขึ้นมาให้ ค่อน้อยครับ หลังนี้ถืกปลาดุกพี่น้อง โอ้ แต่ว่าน่าจะตายพี่น้อง ตายแล้วละมั้งครับ ติ่งนะ โอ้ ถืกแต่เมื่อคืนนี่เลยครับ ไซส์งามๆ พี่น้อง นี่ครับ ไซส์งามนะพี่น้อง แต่ว่าตายครับ ตายพี่น้อง เสียดายครับ ตายก่อน หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืก เนี่ย โอ้ ปลาดุกพี่น้อง <laughs> ว่ามันอีหยัง อีหยังบักหอย โอ้ โอ้ พี่น้อง ปลาดุกครับ ดุกไข่พี่น้อง ดิ้นจนเหย้าเลย <laughs> บ่มีแฮงดิ้น เอ้า หลุดแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง ไซส์งามๆ ครับ ดุกไซส์งามครับ สวยงามพี่น้อง หมานครับ หลังนี้ถืกปลาอีกพี่น้อง เมื่อคืนบ่าวนุเฮ็ดเบ็ดหักไว้นะครับ นี่ครับ ก็เลยใส่ถิ่มไว้ครับนี่ บ่รู้ว่าปลาหยังครับ แต่อาการนี่คือมีปลาครับ โอ้โห ปลาดุกครับ ปลาดุกน้อยพี่น้อง ถืกเบ็ดหัก ดุกน้อยครับ เบ็ดใกล้เบิดเลยเด้อครับ ประมาณ 10 หลังพี่น้อง ได้ละ อ๋อ นี่ นี่ก็ปลาค่อน้อยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ถืกแต่เมื่อคืนครับ เน่าละ ปลาค่อน้อย เน่าแล้วครับ นั่นนี่คือพันธุ์เลย อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้อง เสียดาย หลังนี้ก็บ่ถืกครับ บ่อยู่สองหลัง หลุดครับ เบ็ดจะเบิดแล้ว อันนี้ก็หล่อน นี่ก็บ่ถืกครับ หลังสุดท้าย บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืกแล้วก็บ่หล่อนครับ มีบ่อยู่นี่ ถ้ามันลงมา บ่มีนั่นแหละ หมดแล้วครับพี่น้อง ก็มาสรุปผลงานของมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ นี่ครับ หมานเลยนะครับ กบใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกสามตัวครับ ปลาเข็งใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ เบิ่งกบตัวเลยพี่น้อง พุ่นนะ ท้อง <laughs> โอ้ แต่มันติดมินๆ ก็สิปล่อยมันอยู่พี่น้อง มันตัวใหญ่แฮงอะนะ นี่มันติดเลิก ละบ่าวนุดึงออกมา มันทางในมันขาดนะครับ น่าจะบ่รอดพี่น้อง เบิ่งอาการแล้ว สรุปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานนะครับ บวกกับเมื่อคืนนะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หมายนี่ครับ เหยื่อฮวกหมานครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนุขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ